สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่นะ บ้านชั้นบน นู่นชั้นสาม และเรากำลังจะเดินไป ซื้อของหลังจีแล้วก็จะไปทำงาน อันนี้รถขยะยังบ่ทันมาเอาพี่น้อง อีเลดอาลาดจักแม่นหยังพู้นนะ อ๋อ ถ้ารถขยะมาเอาก็เป็นระเบียบ จริง ๆ แล้วใครมาทิ้งเรี่ยราดอย่างนี้ไม่ได้นะนี่ เจอบูสเตอร์นะ เจอปรับนะ ถ้า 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 ถ้าเคยเห็นอยู่เขาปรับแพงเดะพี่น้อง เพราะว่าถิ้มบ่ถูกถังแล้วก็บ่เอาลงซี้นะ เอาเข้าเรื่องเด้อพี่น้อง เมื่อคืนนี้ทำไมถึงถ่าย ทำไมถึงบ่น ทำไมเป็นหยังจึงจั่งเว้า เพราะว่าคนที่เรารัก ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ทุกอย่างอะเหรียญมันมีสองด้านเนาะ ก็อยากให้พี่น้องเห็นความสำเร็จ ก็อยากให้พี่น้องเห็นความภูมิใจ จั่งซี้นะ อยากให้เพิ่นมีความภูมิใจ มีความมานะ บ่ได้ถ่ายเพื่อว่า ไอ้เหรียญมันมีสองด้าน บ่อยากได้ถ่ายเพื่อว่า เออ ทำไมเอาด้านเปเป้ลง ทำไมถึงว่าเป้ ทำไมถึงอันนั้น คือ หนึ่ง อยากให้มีความมานะ ความแบบว่าเข้มแข็งขึ้นกว่านั้น เออ ยามกินก็กิน ยามเล่นก็เล่น ยามเฮ็ดก็เฮ็ด ทำให้มันมีความสำเร็จ อืม เฮ็ดให้มันมีความสำเร็จ เดะ คนเรามันต้องมีความสำเร็จ มีความ คันเราสำเร็จแล้วคุอย่างแล้ว ทุกคนน่ะยินดีนำ เพิ่นบ่ได้มาเห็นนำเจ้าดอกว่า ผ่านอิหยังมาแหน่ ผ่านมรสุมชีวิตอะไรมาบ้าง ลำบากแค่ไหนกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เออ บอกน่ะ บอกสอนทุกอย่างอะนะพี่น้อง พี่น้องบ่แม่นว่าสิพี่น้องว่าพี่ก้อยลงอะไร เออ สายเปย์ เปย์เขาแล้วทำไมเขาไม่ฟังอย่างงู้นอย่างงี้ เงินอยู่ในมือเจ้านี่ เจ้าสิไปซื้อความสุขก็ได้ เจ้าสิไปซื้อความทุกข์ก็ได้ แม่นบ่ล่ะ ข้อยบ่ได้ลงให้พี่น้องเพื่อสิไปว่าไปด่าเลาดอก ดีหรือชั่วมันขึ้นอยู่กับตัวเรานี่แหละ ให้เราปฏิบัติเอา รักกันก็บอกก็สอนกันแนวคนรักของเรา ไผสิบ่อยากให้คนรักได้ดีแม่นบ่ล่ะ เออ สิบผู้อื่นดีก็บ่สู้พ่อสู้แม่สู้คนรักเราเดะ เรารักเราก็อยากให้เขาดำเนินไปด้วยดีชีวิตทุกอย่าง ก็ถึงเว้าถึงว่า เออ บอกประคับประคอง ไปได้ดีประสบผลสำเร็จเพิ่นก็สิว่า โอ้ แต่มันดีใจนำบ่าวเป้เด้ เลามีชีวิตที่ดีขึ้น เลาปฏิบัติตัวเลาดี โอ้ หมอนี่ สมกับเขาร้ายเขาด่า ลบความดูถูก ไอ้ ผ่านปากเหี่ยวปากกามา ผ่านความทุกข์ยากมา คุมื้อนี้เลาประสบผลสำเร็จแล้ว โอ้ แต่มันดีนำเด็กน้อยผู้นี้เนาะ เขาก็สิได้ญ้องได้ว่า อือ ข้อยก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งส่ำนั้นตั่ว <laughs> ด่ากัน จริงจริงแล้วก็ อั่น ด่า ด่ากันจั่งซี้ล่ะ พี่น้องอยู่ไกลกันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ก็มีปากมีเสียงกัน ลิ้นกับฟันเนาะค่ะ บอกสอนนี่ก็คือมีแต่อยากแนะนำในทางที่ดีดีเดะ ผู้บ่รู้ก็ ก็ว่าพี่น้อง พี่น้องผู้เข้าข้างเพิ่นก็ว่า พี่ก้อยจู้จี้เป้มากไปหรือเปล่า พี่ก้อยบังคับเป้มากไปหรือเปล่า ไม่ใช่บังคับ ถ้ามันนอกลู่นอกทางมาก หนึ่ง ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ อยากกินหยังก็ซื้อมากินโลด เครื่องอำนวยความสะดวก เครื่องความสุขน่ะเต็มที่ เออ แต่อันใดที่มันบ่ถูกต้องก็คือมันบ่ถูกต้อง อ้าว บ่ได้บังคับ กันบีบกันปานนั้นเดะเดี๋ยวนี้ ร้านดอกไม้พี่น้องนี่ อือ ถึงบอก มันผิดบ่ที่บ่ได้มาอยู่นำกัน อือ ใจหนึ่งก็อยากเฮ็ดสร้าง อยากให้ปูทางอำนวยความสะดวกเพื่อเราสิได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเดะ อยู่ใกล้กัน ให้กำลังใจกัน บ่แม่นว่าสิร้ายสิด่าสิ แบบ บ่แม่นว่าสิร้ายสิด่าสิบ่ให้กำลังใจกัน เจ้าก็สิประชดชีวิตเจ้าของเฮ็ดอิหยังไปเรื่อยเรื่อยมันก็บ่แม่น มันต้องอยู่ในขอบเขต เออ กินเที่ยวได้แต่ให้มีสติ ไม่ใช่ว่าจะเล่นจนหมดตัว เงินทองอะ ใช้ให้เป็นมันก็มีความสุข ใช้ให้เป็นทุกข์มันหมดมามันก็เป็นทุกข์ บ่แม่นว่าบ่ให้ใช้ให้กินให้เล่น อือ มันเบิดมาเดะ มันลำบาก ความรวยอะ มันอยู่ได้ไม่นาน นอกจากเราจะประคับประคองได้มันก็อยู่ได้โดนเนาะค่ะ มีแต่ความจนมันวัดใจ บอก ผู้อื่นเขาลำบากกว่าเราก็มีหลาย อดเอา อด บุญประสงค์สร้าง ใจพาย่างมาพ้อเนื้อคู่ น้องนั่งขายปลาทู แก้มตุลู สาวเมืองแม่กลอง มาย่างฮ้องแต่เช้า เขาสิว่าผีบ้าเดะเนาะ ว่าก็ช่างเขาเถาะพี่น้อง งามงามเดะพี่น้อง ดอกไม้เดี๋ยวข้อยสิไปถ่ายเซลฟีอยู่หั้น แต่ว่าตรง ตรงนี้ก็ถ่ายบ่อยแล้วนะ เออ เว้าหลายเพิ่นก็สิเครียด เครียดก็ช่างเลาแหล้ว ข้อยเว้าในทางที่ดี ข้อย อั่น รักเจ้าข้อยจึงเว้า ผู้อื่นบ่รักเขาบ่ได้มาเว้า เขาบ่ได้มาร่ำไรนำเดะ ก็เลยว่า เออ เราอยากกระตือรือร้น ทำชีวิตให้มีความสุข ดีค่ะพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องตามนั้นล่ะ บอกสอน เราก็แนะนำกันในทางที่ดีเนาะพี่น้อง ว่าเดี๋ยวก็ลงเมือแล้ว ตั้งใจเฮ็ดให้มันสำเร็จทุกอย่าง ดีอยู่ ก็ไม่ได้ว่าไม่ดีเลย คุณชายน่ะ แต่ว่าบางครั้งก็หัวแข็งดื้อ บ่แม่นว่าบ่ดี บ่ดีสิไปอยู่นำ ทนสู้ ฟันฝ่าอุปสรรคทุกอย่าง พี่น้องก็เห็น เออ ด่าก็ด่าเป็นหมื่นมาแล้ว เออ คันดีเพิ่นก็ยินดีนำก็เป็นหมื่น คันบ่ดีมาผิดหูผิดตาเพิ่น เพิ่นก็ด่าเป็นหมื่นคนคือกัน เว้าก็อยากให้แบบ ดีอยากให้สำเร็จนะ ทุกวันนี้ก็ดีแล้ว สำเร็จแล้ว ก็ว่า ก็อยากจะให้สำเร็จ พี่น้อง ตอนนี้กำลังสิมาเบิ่งใบยะนางนะคะ จักสิได้จักอันบ่น้อใบยะนาง สาธุเด้อขอให้ได้ อุ๊ย มีอยู่ตั่วล่ะพี่น้องนี่เดะ เออ แต่ว่ามันก็อยากเน่า เอาสองกำว่าไคกว่าบ่มีเนาะพี่น้องนี่น่ะใบยะนางค่ะ ได้อยู่ดอกพี่น้องสองกำนี่อีกกำหนึ่งนี่นะ โอ้ ทางในมีอีกเว้ย เอาทางในดีกว่า เออ ทางในดีกว่าทางนอก เอา เอาทางใน เอาขึ้นทางใน นี่เห็นไหม ปกติก็มีทุเรียนมีอิหยังไทยไทยเรา ได้สองกำอยู่พี่น้อง อืม เพราะว่าสิไปเฮ็ดไอ้หมกหน่อไม้ให้คุณจิ๋วทางสถานทูตนะคะ ก็ได้มาอยู่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ ให้พี่น้องเบิ่ง ถ่ายนิดๆหน่อยๆ นี่ค่ะของไทยๆบ้านเราก็มีหลายต่อหลายอย่างนะคะ มี เอ่อ ชูรสน้ำปลา มีข้าวเหนียว ข้าวก่ำหมู่นั้น มีแล้วนั่นเห็นบ่ข้าวเหนียวก็มี อันนี้คือเส้นข้าวปุ้น มีเบิดคุอย่าง เอ้า ตามที่พี่น้องเห็นนั่นล่ะ พี่น้องก็จักสิบรรยายแนวใด เว้ากันก็รักแพงเพิ่นคือเก่า แนวรักแรงก็อยากให้ประสบผลสำเร็จเนาะ ตัวเราเองก็ประสบผลสำเร็จ เราเห็นคนที่เรารักมี เราก็ภูมิใจเดะ เราก็บ่อยากได้ปล่อยคนที่เรารักทุกข์ทุกข์ยากยาก บอกสอนเบิดแล้ว เว้าไปตั้งแต่พ่อกับแม่พู้นล่ะ มันเมื่อยมาจ่มไปเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า อยู่ดีมีแรง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ